namo vantam

Phu ta sang, mưa ni pha, phết thang, kèn cát chẳng nắp pha chi pha đọc như cữ ba กามเฮมะกากงลูกฝนบ่ตกญาติน้อยกะเลยแล้งดอกไงผัวได้ยินฟ้าลั่นป้องนั่นกำไฟแก่เสื้อ ผัวเมียนอนสู่กันหำคะเนียงแต่น้ำนี้แสนเต็มที่ตั้งแต่หนองข่อยถาฝนบ่ตกลงมานาแคแลงพอฝนแสงบางบ่ตกบ่แล้งลดฝนฟ้าบ่ต่อกัน ນາໂອກາດບາດນີ້ນານໃຫ້ຟັງເທດສະຫນາສຽງກ່ອນດືເລືອງຍັງຍັງໃຫ້ສະຫວາງສົວປະດຮົາລວຄູ yang hu ma thang thi fang khawi si chi het phet pen la su fang pho oh dai hai sok nguang dok ok kha khong phong kajai yao ni tua thu khai khan khong chet dan din phom k a m so l a ok n พ่อแม่เอ้ยพ่อไใยเอากำลังเฟื่องความจะลื่นกับพวงเดินบ่แว่นฉันนีเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างสมือนี้กำลังได้พัฒนา ให้เบ uh ิ้งเอานั่นทอนาจากบ้านนอกหรือในเมืองเทียงกันไปเสมอมับกันปารอนดวงดาวผิดแตเข้าปางจีมันไกลกันคุณละด่านเราตั้งแต่โบราณกับสมัยสูงเออลดปางฟ้าหางจีดินนอหาน Satan oh. นองเดี๋ยวนี้เด้อทุกสิ่งอย่างตลอดสิ้นบ่ว่าแต่แนวใดดอกพ่อใหญ่น้ำกะไลไฟสว่างหนทางเขี้ยวก็เจียงเข้านี่แม่นบสับสนแต่ว่าใจของคุณนับแต่วันสิถอยหลังขันลังลงไปทางแยม แปลว่า,าจิตใจเสื่อมเลี่ยมลงไปคือคนดีวัตถุดีสุภาพย์แต่ใจนั้นหนักเสื่อมลองเสื่อมล้ง แม่นว่าความจะเลืนมันสิหงจังแก้วมันโจดกะตามละขั้นจิตใจความคุณเอาบ่จเจริญนกับอย่างนั้นยอมจบกันมืดคุณข่าซ้ำตาบอดได้แวีนซ้ำหัวล้านได้วีลหรือความได้แวีนจังบัวล้านาไว้บ่มีเหลวสิตั้งกัน เหตีจังสั้นฉันจังขอเติืมกงเก้าตามต่างใตตืมเสียงเลือ่อนง่ายดอกเมออฝเอ้ยต่างเชียนล่อยลงเติมเติมเสหลังมีเสืองก อย่าสนินถ้าถ่วงหรือมีที่ผู้ชลาดอาย่าสวาหาักไม่ดอกมันกาเจเลื่นขวางโลกของเฮาทุกมือนี้บ่อนววนนั่นคือดังอลหันดอกเมี่เอ้ยสิ่งสำคัญคือจิตใจพุทธองเปินตัดไป ว่ามโนปุพังขมาธรรมะจังว่าทำทั้งหลายนั่นมีใจเป็นหัวานาดอกมีใจเป็นใหญ่สำ็จมาตั้งแต่ใจคนสิดีสว่นั้นพอใจเจ้าดอกสังงาน ขันเหมืนใ,นใจขี่ขามต้อยกลางเดินบานก็คือป่าดุกน,น,นาขันเหมืนใจรปะสกะมกันสิมีผู้พาก็เหมือนอัมากันยังกะระดันจนพ่อทะเลหลวงก็หักลองเส้นไม่น้ำหวยห้องนั้นก็บอดกันเสือสร้างบวดขวางนอกคอ โอ้ยแม่นว่าโลกลุ่มกว้างนั่นสบคอจักรวาลคั่นแม่นใจมันประสงค์ก็ยอมไปจนได้ไผก็คือกันนี้เสมอกันเจียงหมิ่นเหลนขึ้นสื่อว่าคนคนอยู่ในโลกหน่วยนี้ว่ามีแล้วตางก Terima <mimk> kasih